สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับในคลิปนี้ผมจะทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่แปดถ้วยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นสัญลักษณ์ของรูปถ้วยนี่นะฮะตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีแล้วหมายถึงเรื่องของความรักนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความรักแล้วก็มีหลากหลายจริงๆนะครับความรักในลักษณะของญาติพี่น้องความรักในลักษณะของญาติผู้ใหญ่พ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสนะฮะที่จะอยู่ไกลบ้านห่างไกลจากคุณพ่อคุณแม่ห่างไกลจากญาติพี่น้องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเพราะว่าบางท่านนี่นะฮะพอไปศึกษาต่อยังต่างจังหวัดต่างพื้นที่ก็ได้งานทำที่ต่างจังหวัดเลยและหลังจากนั้นก็สร้างครอบครัวอยู่ที่ต่างจังหวัดนานๆทีนะครับก็จะได้มีโอกาสกลับไปบ้านไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่แปดถ้วยถ้าเป็นในลักษณะของความรักชายหญิงนั้นนะครับผมความหมายของไพ่แปดถ้วยก็อาจจะเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บางทีนี่นะครับบางท่านนั้นคือแต่งงานกันแล้วนะครับผมอยู่ด้วยกันแล้วอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีเหตุที่จะต้องห่างไกลกันนะครับอาจจะด้วยสาเหตุของเรื่องการงานนั่นเองมีการโยกย้ายไปอยู่ถิ่นอื่นที่อื่นอย่างนี้เป็นต้นกว่าจะได้เจอกันนะครับก็เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรในลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ก็ได้นะครับความหมายของไพ่แปดถ้วยนั่นเองนะครับบางทีนะฮะไพ่แปดถ้วยนั้นยังอาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองนะครับผมอาจจะแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่ามีเรื่องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมากๆเลยจนถึงขนาดมีการแยกห้องนอนกันมีการแยกเตียงนอนกันแล้วอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้หย่าร้างกันอย่างนี้นั่นเองนะครับและไพ่แปดถ้วยนี้นะครับบางทีนั้นมันอาจจะหมายถึงคู่รักหรือว่าคนรักกันนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดที่มีการแต่งงานอยู่ด้วยกันแต่ว่าเกิดปัญหานะครับผมตัวท่านเองนั้นจะต้องจากกันนั่นเองนะครับผม อาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สามหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการคบซ้อนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นจะต้องมีการแยกห่างกันไปอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่แปดถ้วยนั่นเองนะครับบางทีนะฮะคู่รักบางคู่นี่อยู่ไกลกันมากๆเลยก็คืออยู่คนละประเทศอย่างนี้ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ความรักของท่านนั้นอาจจะจืดจางลงไปตามระยะทางที่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่แปดถ้วยและอีกความหมายหนึ่งของไพ่แปดถ้วยนั้นเป็นเรื่องของคำว่าอาภัพรักบางทีนี่นะครับผมคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีคุณผู้หญิงนะครับหน้าตาก็สะสวยแต่ว่าไม่มีใครเข้ามาในชีวิตท่านเลยคุณผู้หญิงก็อาจจะไม่มีใครมาจีบมาสนใจเลยอย่างนี้เป็นต้นเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ชายคนอื่นๆนั้นเขาคิดว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่สะสวยมากๆดูดีมากๆก็เลยคิดว่าคงจะมีคนมาจีบเยอะหรือไม่ก็มีแฟนแล้วอย่างนี้เป็นต้นต่างคนก็คือต่างคิดอย่างนี้ก็เลยไม่มีคนเข้ามาจีบไม่มีคนเข้ามาในชีวิตของท่านเลยก็เลยกลายเป็นในลักษณะของคนอาภัพรักนั่นเองนะครับแต่บางท่านนี่นะครับผมอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับสนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินสนใจเรื่องเกี่ยวกับการงานมากกว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่เก้าถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งผมถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่านี่คือหมายถึงตัวตนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบก็คือไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนี้นะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าบุตรหลานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะนำความภาคภูมิใจมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ Page of Pentacles นี้ยังหมายถึงลูกหลานที่ฉลาดนะครับเป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีมีความขยันแล้วก็มีความตั้งใจมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมานี่นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาก็จะดีนะฮะถ้าว่ารับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งใหญ่โตมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจหากว่าทำงานในภาคเอกชนนะครับก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงนะครับในอัตราเงินเดือนที่สูงมากๆด้วยอายุที่ไม่มากสักเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าบุตรหลานของท่านนั้นเมื่อเรียนจบแล้วนี่นะฮะอาจจะมีการทำธุรกิจทำกิจการร้านค้าของตัวเองจนร่ำรวยนั่นเองนะครับผมคุณพ่อคุณแม่พึ่งพาอาศัยได้และอีกความหมายหนึ่งของไพ่ Page of Pentacles นี่เขาเรียกว่าไพ่อภิชาตบุตรนั่นเองนะครับผมคือบางท่านนี่นะฮะพอได้ข่าวว่าตั้งครรภ์มีลูกมีน้องนี่นะครับผมเมื่อไปตรวจดูแล้วนี่ก็ต่างดีใจกันนะครับและหลังจากนั้นนะฮะการทำมาค้าขายของท่านคุณพ่อคุณแม่ที่ทำมาค้าขายทำการทำงานต่างๆรู้สึกว่าทำมาค้าขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือความหมายของไพ่ Page of Pentacles แต่ว่าไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างนั้นก็ตีความหมายได้ว่าท่านมีลูกน้องลูกจ้างที่เก่งมากๆทำงานดีขยันอดทนนะครับแต่ว่าเด็กคนนี้หรือว่าลูกน้องของท่านคนนี้เนี่ยเขาอาจจะทำงานตามอัตราค่าจ้างเท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญก็คือถ้าหากว่ามีที่ไหนนี่นะครับเขาจ้างแพงกว่าเขาก็จะไปนะฮะไม่อยู่กับเราไม่ซื่อสัตย์กับเราในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผม และข้อเสียของไพ่ Page of Pentacles ก็คือว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานที่เรียนเก่งนี่นะครับผมหรือว่าลูกน้องที่เก่งนี่นะฮะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหลงตัวเองอยู่สักหน่อยนะครับมักจะพูดยกยอตัวเองว่าเขานั้นเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนี่คือความหมายของไพ่ Page of Pentacles ที่อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญเช่นกันก็คือไพ่บทสรุปในตำแหน่งสุดท้ายนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับว่าการงานของท่านในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาที่ไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่แปดไม้เท้าสัญลักษณ์ของไม้เท้านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนั่นเองนะครับผมไพ่แปดไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมท่านที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจตัวท่านเองนะครับผมมีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าบางท่านที่ทำงานในภาคเอกชนนี่นะฮะบางท่านนั้นอาจจะมีงานหลักมีงานประจำอยู่แล้วนะครับตอนนี้หัวหน้างานหรือว่าผู้จัดการคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าอาจจะมีการเกลี่ยงานของคนอื่นนี่นะครับมาเพิ่มให้กับท่านนั่นเองตัวท่านเองนั้นอาจจะหนักขึ้นสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าอย่าเพิ่งไปท้อนะฮะขอให้ท่านนั้นรับงานนี้มาด้วยความเต็มใจแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับเพราะว่าอีกไม่นานนะฮะถ้าหากว่าผลงานของท่านดีการทำงานของท่านดีตัวท่านเองนี่มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับบางทีหัวหน้างานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นี่เขาอาจจะลองใจตัวท่านก็ได้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นความหมายของไพ่แปดไม้เท้านี่ยังอาจจะตีความหมายได้ว่าบางท่านนี่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับอาจจะมีการรับจ็อบเพิ่มนะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าทำงานสองจ็อบควบคู่กันไปซึ่งก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองไพ่ใบนี้นั้นคือไพ่แปดไม้เท้านะครับเป็นไพ่ที่ให้คุณเป็นไพ่ที่ให้ผลด้านบวกของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Judgment นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยหากว่าเราดูรูปตามหน้าไพ่นะครับจะเป็นรูปเทวดากำลังเป่าแตรอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างนั้นก็จะเป็นคนที่ลุกขึ้นจากโลงศพนั่นหมายความว่าตัวท่านเองนั้นกำลังจะฟื้นกำลังจะเกิดใหม่นั่นเองนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นหรืออาจจะบอกว่าตายแล้วฟื้นตายแล้วเกิดใหม่อะไรประมาณนั้นนั่นเองในช่วงที่ผ่านมานี่นะครับผมบางท่านนี่นะฮะอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมากๆหรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะตกงานว่างงานมาได้ระยะหนึ่งแล้วนั่นเองพอมาถึงในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นตัวท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้งานใหม่แต่บางท่านนั้นอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆทำกิจการของตัวเองทำงานอิสระแบบนี้ก็ได้นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับสิ่งที่ท่านหวังมากๆนะฮะในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นมักจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าสิ่งที่ท่านไม่ค่อยมั่นใจสิ่งที่ท่านไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยนะครับเมื่อทำไปแล้วสิ่งนั้นกลับประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่คาดฝันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Judgment นั้นเป็นไพ่ที่ดีเริ่มต้นใหม่แล้วดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะครับผมนี่คือไพ่ The Temperance หรือว่าไพ่วัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หกเนี่ยก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับบางท่านนี่อาจจะมีการเปลี่ยนงานไปทำงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้เดินทางอย่างนั้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงการเดินทางอาจจะเดินทางไปทำงานไปติดต่องานเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไกลเดินทางใกล้อะไรประมาณนี้ก็ได้ก็หมายความว่าดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นตัวท่านเองนะครับจะไม่ได้อยู่นิ่งนั่นเองจะต้องเดินทางไปนั่นมานี่ติดต่อลูกค้าก็ได้นะครับผมไม่ค่อยได้อยู่ที่โต๊ะทำงานไม่ค่อยได้อยู่ที่ห้องทำงานอะไรประมาณนี้สำหรับความหมายของไพ่ The Temperance หรือว่าไพ่วัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับผมคือเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะฮะบางท่านนั้นอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็มีความเป็นไปได้นะฮะแต่บางท่านนั้นบอกว่าไม่อยากเปลี่ยนแปลงเลยในการที่จะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานในการที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยนี่วิธีการแก้เคล็ดผมก็มีนะครับที่จะมาบอกกันนะฮะก็คือว่าให้ท่านนั้นลองลองเปลี่ยนห้องนอนดูนะครับบางทีบางท่านนั้นนะครับผมอาจจะนอนห้องนี้มานานแล้วลองลองนะฮะปรับเปลี่ยนห้องนอนดูหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนทั้งด้านของหัวนอนหรือว่าที่นอนอะไรประมาณนี้นะครับผมให้หันไปอีกทางหนึ่งจากที่เคยหันไปทิศตะวันออกอาจจะหันไปทางทิศเหนืออะไรประมาณนี้แต่ว่าอย่าหันไปทางทิศตะวันตกก็แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับส่วนไพ่ King of Cup นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดบางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนงานได้ไปทำงานร่วมกับทางด้านของชาวต่างชาติหรือว่าทำงานกับบริษัทที่เป็นของชาวต่างชาติอย่างนี้ก็จะมีความเจริญก้าวหน้ามากเลยนะครับอีกด้านหนึ่งของความหมายของไพ่ King of Cup นั่นหมายความว่าจิตใจของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นตัวท่านเองเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่ดูใจดีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำบุญมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือสรรพสัตว์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับไพ่ King of Cup นี่ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับท่านที่มีปัญหาเกิดปัญหาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาส่งเสริมช่วยเหลือให้คำแนะนำนะครับผมหรือว่ามา support เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ King of Cup นั่นเองนะครับส่วนไพ่ Queen of Swords นะฮะหรือว่าไพ่ราชินีถือดาบนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดเนี่ยหมายความว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับเป็นคนที่มีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะฮะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาพูดในลักษณะที่ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Queen of Swords นี่นะครับแต่ว่าในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของท่านเป็นอย่างยิ่ง บางท่านนี่อาจจะรู้แล้วล่ะนะครับว่าปัญหานั้นคืออะไรตรงไหนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาปล่อยให้มันคาราคาซังมานานเหลือเกินนะครับแต่ว่าในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนี่หากว่าท่านตัดสินใจในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็ขอให้ท่านนั้นมีความมุ่งมั่นตัดสินใจโดยเฉียบขาดได้เลยนะครับแม้ว่ามันจะเจ็บแต่ว่ามันจบนั่นเองนะครับผมไม่เช่นนั้นแล้วก็มันก็จะคาราคาซังไปอย่างนี้แหละนะฮะนี่คือความหมายของไพ่ Queen of Swords นั่นเองนะครับผมไพ่ Queen of Swords นี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมจะต้องระมัดระวังในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมก็คือไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สิบดาบนั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่สิบดาบนี่ผมถือว่าเป็นไพ่ไม่ดีเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือให้ระมัดระวังคนที่จะแทงข้างหลังคนที่จะหักหลังเราอะไรประมาณนี้และอีกด้านหนึ่งก็หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยการที่ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลถ้าหากว่าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องของท่านอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ผมถือว่าเป็นไพ่เคราะห์จึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้ามีโอกาสนะครับได้ไปทำบุญก็คือทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนั่นเองนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสก็ไปทำบุญใส่บาตรบ้างนะครับผมไปถวายสังฆทานหรือว่าก็ไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ทั้งหลายนี้นะครับร่วมบริจาคสมทบนะครับผมในการไถ่ชีวิตโคกระบือร่วมบริจาคในการซื้อโลงศพนะครับผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆพวกนี้ดีมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์แต่ว่าวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะดีมากๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียทรัพย์ด้วยแต่ว่าอาจจะทำยากสักนิดหนึ่งนั่นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็การนั่งสมาธินะครับผมเจริญสตินั่นเองนะฮะทำให้จิตสงบอาจจะทำในช่วงเช้าก่อนจะออกไปทำงานให้เวลาสักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นในช่วงเย็นก็ได้นะฮะก่อนที่จะนอนนะครับผมให้เวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะไรประมาณนี้พอจิตสงบแล้วก็อุทิศบุญกุศลเหล่านี้แหละให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราบางทีเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆอาจจะเบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่สิบดาบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สิบเหรียญนั่นเองนะครับถ้าเป็นไพ่รูปเหรียญนั้นก็คือไพ่เกี่ยวกับทางด้านของทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะครับไพ่สิบเหรียญนี่ผมถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับดวงการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาการค้าการขายของท่านนั้นก็จะมีเงินมีกำไรเข้ามาค่อนข้างเยอะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่สิบเหรียญนี่นะครับผมยังอาจจะหมายถึงว่าบางท่านที่ติดประกาศขายที่ขายทาง ติดประกาศขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์ติดประกาศไว้นานแล้วนี่นะครับผมแต่ว่าไม่มีใครติดต่อมาไม่มีใครสนใจเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนี้จะมีคนติดต่อเข้ามาและที่สำคัญนะครับจะตกลงราคากันได้ที่ทางต่างๆที่ท่านติดประกาศไว้นั้นจะขายได้นั่นเองจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับที่จะเข้าสู่กระเป๋าของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บางท่านนี่นะครับผมอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะฮะหมายความว่าตัวท่านเองนั้นทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการแบ่งพื้นที่ขายหรือว่ามีการสร้างบ้านสร้างทาวน์เฮาส์สร้างคอนโดขายอะไรประมาณนี้บอกได้เลยนะครับว่ายอดขายยอดจองนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นจะเข้ามาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับบางท่านนั้นอาจจะมีอาชีพเป็นเซลล์นะฮะเป็นฝ่ายขายที่ขายเกี่ยวกับพวกที่ดินขายเกี่ยวกับทางด้านของคอนโดขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับตัวท่านเองก็จะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาตัวท่านเองก็จะได้ค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นเป็นเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับผมสำหรับไพ่สิบเหรียญนี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนะครับส่วนไพ่ Knight of Pentacles นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่หมายความว่าดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นบางท่านนี่นะครับอาจจะกำลังทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนนะครับและนอกจากนั้นบางท่านนะฮะอาจจะกำลังขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อรถอยู่นะครับท่านก็จะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าการได้ลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำมาค้าขายลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดทองลงทุนในคริปโตบิตคอยน์ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Knight of Pentacles นะฮะส่วนไพ่ Page of Pentacles นี่นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบไพ่บทสรุปนี่ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ตัวท่านเองนะครับผมจะมีโชคจากคนที่เป็นบุตรบริวารนั่นเองนะครับคนที่เป็นบุตรบริวารจะนำโชคนำทรัพย์สินนำสิ่งดีๆมาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับผมบางท่านนี่นะฮะอาจจะเดินผ่านแผงลอตเตอรี่มีลูกๆไปด้วยนะครับผมก็ให้ลูกๆเป็นคนเลือกให้หยิบให้ท่านจะได้โชคจากลูกๆของท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าบางท่านนี่นะครับผมคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเรียนจบแล้วแล้วคราวนี้นะครับผมลูกได้ทำงานแล้วลูกๆก็สัญญาว่าต่อไปนี้ลูกๆนะครับผมก็จะแบ่งเงินจากรายได้ของเขานี่นะฮะให้กับคุณพ่อคุณแม่เป็นรายเดือนไปอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะครับผม คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับไพ่ใบแรกนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่แปดถ้วยเป็นเรื่องความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เป็นความรักที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะครับอย่างเช่นอยู่ห่างไกลจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอยู่ห่างไกลจากคนรักก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเรื่องของการอภัพรักนะฮะไม่มีคนเข้ามาจีบไม่มีคนเข้ามาในชีวิตของท่านเลยตอนนี้ก็อยู่เป็นโสดไม่มีคู่อะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเลิกลากันนั่นเองนะครับผมอาจจะหมายถึงในด้านของการแยกกันอยู่นั่นเองนะฮะอาจจะไม่ได้มีการเลิกลาอย่างเป็นทางการเช่นการจดทะเบียนหย่ากันอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นทางการในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหามีเรื่องราวที่ทะเลาะกันอาจจะมีการแยกเตียงนอนกันแยกห้องนอนกันอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่แปดถ้วยเป็นความหมายความรักที่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับส่วนไพ่ King of Cup นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่นะครับถ้าหากว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมที่เป็นโสดนี่นะฮะตัวท่านมีโอกาสที่จะได้เจอคู่คู่ของท่านหนึ่งนะครับจะเป็นชาวต่างชาตินะฮะจะเป็นคนละเชื้อชาติกับตัวท่านนั่นเองนะครับสองก็คือคู่ของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีจะให้ความช่วยเหลือ support ตัวท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ King of Cup นะฮะ ส่วนไพ่ Judgment นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า ไพ่ใบนี้นั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักนี่นะครับจะเป็นเรื่องความรักที่แปลกอยู่ซะหน่อยนะครับบางท่านนี่นะฮะคุยกันคบกันกับคนรักนี่มาหลายปีนะครับแต่พอที่จะคุยว่าจะแต่งงานกันเท่านั้นแหละนะฮะอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องทำให้ตัวท่านนั้นต้องเลิกรากันไปและหลังจากนั้นนะครับตัวท่านก็อาจจะได้ไปเจอเจอใครอีกสักคนหนึ่งนะครับพอพูดคุยกันแล้วถูกใจถูกคอตัดสินใจแต่งงานกันเลยบางทีคบกันแค่สามเดือนหกเดือนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่คบกันมานานไม่ได้แต่งแต่ว่าคนที่คบกันสามเดือนหกเดือนได้แต่งเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ Judgment เป็นความหมายของความรักแบบกระทันหันความรักแบบเร่งด่วนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่สิบดาบนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าเนี่ยเป็นความรักที่ไม่ดีอย่างแน่นอนเลยนะครับไพ่ใบนี้นั้นหมายถึงว่าบางท่านนี่นะครับผมมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักคนรักมาโดยตลอดนั่นเองนะครับผมจนมาถึงในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยทั้งสองท่านนะครับผมตกลงปรงใจว่าขืนเราอยู่ต่อไปมันก็แค่นี้นะครับไม่มีความสุขไม่มีอะไรดีขึ้นเลยหย่ากันเถอะเลิกกันเถอะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่สิบดาบถือว่าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ดีนะครับผมและยังอาจจะหมายถึงการถูกหักหลังการถูกคดโกงด้วยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่สิบดาบถือว่าเป็นไพ่เคราะห์เป็นไพ่ไม่ดีมากๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ